น็อตเดี๋ยวผมไปเช็คของที่คลังก่อนเดี๋ยวคุณช่วยดูหน้าร้านให้ผมหน่อยนะ
รับทราบครับหัวหน้า
ฉันมารับพัสดุ
รหัสรับพัสดุเลขอะไรครับ
รหัสลับคืออะไรอ่ะ
ก็ รหัสที่คุณใช้รับพัสดุยังไงล่ะครับ
รหัสลับของฉันแล้วทำไมฉันจะต้องให้คุณด้วยล่ะ
คุณ คือ ถ้าคุณไม่บอกรหัสรับพัสดุผมมาเนี่ย ผมจะไปเอาพัสดุมาให้คุณได้ยังไงล่ะครับ
นั่นมันก็เรื่องของคุณเร็วๆเถอะคุณฉันไม่มีเวลามาเถียงกับคุณหรอกนะ
คุณ คือคุณน่ะต้องบอกรหัสรับพัสดุมา ผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าพัสดุคุณอยู่ตรงไหน ลูกค้าคนอื่นเขามาเนี่ยเขาก็บอกเลขรับพัสดุกันทั้งนั้นคือพัสดุมันเยอะมากเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลา
รหัสอะไรล่ะแล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ ปกติแฟนฉันก็เป็นคนรับให้ตลอดแล้วของก็ส่งมาที่นี่ไม่ใช่หรอ
เอางี้นะครับ คุณลองหาดูก่อนสิครับ
ฉันหาแล้วมันไม่มีหรือว่าคุณไม่ได้ส่งรหัสมาให้ฉัน
เป็นไปไม่ได้ครับ ทางเราเนี่ยได้รับของเมื่อไหร่เราจะส่งเลขรหัสพัสดุไปให้ลูกค้าทางโทรศัพท์ทุกครั้งครับ
สวัสดีครับพี่พอดีผมมารับพัสดุเก้าห้าเจ็ดสองครับ
โอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เก้าห้าสองเจ็ด อ่ะ นี่ครับ
โอ้ ขอบคุณครับพี่
ครับผม
นี่คุณ ทำไมคนอื่นมีพัสดุแต่ฉันไม่มีอะไรเลยล่ะ คุณแกล้งฉันใช่ไหมฮะ
ช่างเถอะครับ คุณบอกเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายสามตัวหลังให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมหาในระบบ
หนึ่งสามห้า
คุณแน่ใจนะครับว่าเลขหนึ่งสามห้าเนี่ย ผมลองหาดูแล้วมันไม่เห็นจะมีเลยครับ
แน่ใจสิฉันยังไม่ได้รับพัสดุเลย แล้วถ้าฉันได้รับพัสดุแล้วเนี่ยฉันจะมาหาคุณเอาพัสดุเพื่ออะไรนี่คุณอมพัสดุฉันไว้ใช่ไหม
ขอโทษนะคะ มารับพัสดุเจ็ดห้าสองห้าค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมหาให้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เลขเจ็ด นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณคุณทำอะไรของคุณเนี่ยถ้าคุณไม่ช่วยฉันหางั้นฉันหาเองแล้วนะ
โอ้ย นี่คุณคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นั่นน่ะมันเป็นพัสดุของลูกค้าท่านอื่นถ้ามันเสียหายคุณต้องชดใช้คุณรู้ไหมครับ
ถ้าจะมีคนชดใช้นะก็ต้องเป็นคุณอะไรที่ต้องชดใช้เพราะคุณไม่ช่วยฉันหาของและฉันก็จะร้องเรียนคุณด้วย
โอเคโอเคโอเคก็ได้ครับ ไหนคุณเปิดประวัติการสั่งซื้อให้ผมดูหน่อยหรือเลขการสั่งซื้อก็ได้
ฉันไม่มีประวัติการสั่งซื้อหรอกนะเพราะว่าแฟนฉันเป็นคนซื้อให้
งั้น บอกเบอร์โทรศัพท์แฟนคุณมาหน่อยสิครับเอาเลขท้ายสามตัวหลังอะ
นี่จะเอาเบอร์แฟนฉันไปทำไมฮะ
นี่คุณ คุณจะรับพัสดุไม่ใช่เหรอครับก็แฟนคุณเป็นคนสั่งคุณก็ต้องบอกเบอร์เขาดิ
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมคุณจะต้องเสียงดังด้วย นี่มันเป็นของขวัญวันครบรอบที่เราคบกันสามเดือนแฟนฉันเนี่ยสั่งช็อกโกแลตจากต่างประเทศมาให้หรือว่าคุณอิจฉาฉันคุณก็เลยเก็บพัสดุฉันไว้กินเองใช่ไหม
โอ้โห อะไรของคุณครับเนี่ย คุณจะรับพัสดุไหมครับถ้าคุณจะรับเนี่ยคุณก็บอกเบอร์โทรศัพท์แฟนคุณมา
นี่คุณทำไมคุณเอาแต่ขอบเบอร์แฟนฉันอยู่ได้ เอาเบอร์พ่อเบอร์แม่ฉันไปด้วยไหม
ตกลงคุณจะรับไหมถ้าคุณไม่รับเนี่ยคุณก็ออกไปเลย ผมก็บอกคุณไปแล้วว่าจะรับพัสดุเนี่ยมันต้องใช้เลขรหัสพัสดุหรือไม่ก็บอกเบอร์โทรศัพท์แฟนคุณมา
โอ้ยอะไรเนี่ยยุ่งยากชะมัดเลยเอากระดาษมาเดี๋ยวฉันจดให้ ปากกาด้วยสิ
นี่ครับปากกา
อืม เบอร์แฟนฉันรีบเช็คเร็วๆด้วย
ครับผม เออ มันไม่เห็นมีเลยครับ
จะไม่มีได้ไงล่ะเบอร์แฟนฉันแกก็ได้ไปแล้วเนี่ย
ก็มันไม่มีจริงๆเนี่ยผมตรวจสอบละเอียดแล้วนะ
หรือที่แกขอเบอร์แฟนฉันไปเพราะว่าแกจะเอาไปโทรไปจีบแฟนฉันใช่ไหมหรือว่าแกเป็นมิจฉาชีพใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยคุณ คุณลองโทรถามแฟนคุณก่อนไหมครับ ทุกคนที่อยู่หน้าจอทุกคนครับ เคยเจอมนุษย์บ้าๆแบบนี้บ้างไหมครับถ้าเคยเจอเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ นี่คุณ คุณอย่าเอาเรื่องไร้สาระพวกเนี้ยมาปั่นประสาทผมเลย ผมแนะนำคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะให้โทรไปถามแฟนคุณก่อน ถ้าคุณไม่ทำแล้วก็ผมจะไปแจ้งความข้อหาคุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็ทำข้าวของเสียหาย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยฉันโทรถามแฟนฉันก็ได้ ฮัลโหลที่รักพัสดุที่คุณส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยรหัสลับอะไรนะ พนักงานที่นี่ไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวถ้าฉันได้พัสดุแล้วเนี่ยฉันจะ complain มันให้หนักเลยเอาให้มันเข็ดไปเลย ฮะอะไรนะ คุณไม่ได้ส่งมาเหรอ เออ นี่คุณ เออ ฉันไม่เอาแล้วก็ได้แล้วฉันก็จะไม่ complain คุณละ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยแต่ละวันเจอปัญหาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
โอ้ย เอาน็อต เป็นไรปะเนี่ย
หัวหน้าครับ เมื่อกี้มายุตยูลงร้านอีกแล้วครับ
ใครกะ
ก็ผู้หญิงคนเมื่อกี้สิครับ เขาจะมารับพัสดุแต่ไม่มีเลขพัสดุแล้วก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์อะไรด้วยแถมยังมาบอกว่าผมเนี่ยจะเอาเบอร์โทรศัพท์แฟนเขาไปจีบอีก
ไอ้คนแบบนี้เนี่ยมันก็มีอยู่จริงด้วยนะ
โหหัวหน้า ถ้าหัวหน้ายืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยหัวหน้าจะรู้เลยครับว่าทำงานบริการเนี่ยมันไม่ใช่แค่เหนื่อยแต่ปวดหัวด้วย
เออ เอานะอดทนไว้ก่อน
นี่นี่คุณ ฉันลืมถามไปว่าแฟนฉันสั่งช็อกโกแลตมาจากเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะ
นี่คุณ แฟนคุณก็บอกเองแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าเขาไม่ได้สั่ง
เขาก็อาจจะเซอร์ไพรส์ฉันก็ได้ไง แล้วนี่ร้านคุณมีช็อกโกแลตขายปะ
โอ้ยคุณ นี่มันร้านส่งพัสดุครับไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เอ้า ใครจะไปรู้ล่ะ ร้านคุณดูโล่งๆอ่ะ เหมือนร้านสะดวกซื้อบางที่เลยอ่ะ
หัวหน้าหัวหน้าช่วยผมด้วย วันนี้ผมขอลางานวันหนึ่งนะครับผมต้องไปหาหมอจิตเวชแล้วเนี่ย
โอ้ย นี่ถ้าไม่มีช็อกโกแลตเนี่ย ฉันไปก็ได้
นี่ หน้าร้านเราเนี่ยน่ารับพนักงานเพิ่มนะ
ใช่แล้วครับหัวหน้า แต่ผมขอรับหมอดูมาก่อนนะครับจะให้เช็คไปเลยว่าลูกค้าคนไหนบ้าผมจะได้เตรียมยาดมไว้ล่วงหน้า
เออเออเอานะ
ก่อนจะทำงานบริการ ไม่ใช่เข้าใจแค่ตัวเองแต่ต้องเข้าใจผู้อื่นด้วย